You are listening to The RhyThm บางครั้งเรื่องเล็กนิดเดียวในชีวิตประจำวันก็ทำให้เราหงุดหงิดหัวร้อน โดยที่ไม่รู้ตัว แค่รถติด แค่รอคิวนานๆ แค่คำพูดสั้นๆ ที่กระทบจิตใจ วันนี้เราจะชวนคุณมาเล่าเรื่องเล็กๆเหล่านั้น คุยกันแบบสบายๆ และหาวิธีทำให้เราใจเย็นลง เพราะชีวิตไม่จำเป็นต้องหัวร้อนทุกวันกับรายการคุยเล่นเป็นเรื่องทุกวันพุธเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาทางช่อง The RhyThm คุยเล่นเป็นเรื่องฟังรายการสดทาง The RhyThm
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเป็นเรื่อง วันนี้จะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอนะครับ คือเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันที่ทำให้เราหัวร้อนได้ ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะโมโหเลยครับ
ใช่ค่ะฟังเรื่องแล้วอาจบางคนอาจจะคิดว่าฉันเป็นคนใจเย็นนะไม่น่าจะหัวร้อนง่ายแต่เดี๋ยวฟังไปสักพักอาจจะเริ่มพยักหน้าแรงๆแบบเออกูนี่แหละ
ใช่แล้วครับเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเล็กมากจนเราไม่คิดว่ามันจะทำให้เราอารมณ์เสียได้ แต่พอมันเกิดซ้ำๆมันทำให้เราหัวร้อนมากๆเลยครับ
ค่ะก็ขอยกตัวอย่างก่อนเลยนะคะตอนเช้าออกจากบ้านมาดีมากอารมณ์ดีมากเพลงก็เพราะอารมณ์อากาแฟก็อร่อยแต่พอขึ้นรถปุ๊บรถติดแบบไม่ขยับเลย
และที่เจ็บใจที่สุดนะครับคือเราไม่ได้มาสายเลยครับเรามาเช้าด้วยซ้ำแต่รถดันมาติดตอนนี้ แล้วเราก็จะคิดว่าถ้าเราออกจากบ้านก่อนหน้านี้ห้านาที รถน่าจะไม่ติดแล้วครับ
ค่ะแล้วก็จะมีรถคันหนึ่งนะคะชอบปาดหน้าแบบช้าๆไม่รีบแต่ก็ไม่ให้ไปค่ะ
โอ้โหอันนี้คือบททดสอบจิตใจเลยนะครับจะบีบแตรก็กลัวนิสัยไม่ดี จะไม่บีบแตรก็อึดอัดครับ
อีกเรื่องนะคะก็คือการรอคิวนานๆใช่ไหมคะนานแบบนานมากๆซึ่งความเจ็บปวดของมันนะคะไม่ใช่แค่รอแต่ก็คือรู้ว่าไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหนค่ะ
ถ้ามีคนมาบอกว่ารออีกสามนาทีสามสิบนาที เรายังทำใจได้นะครับแต่พอได้ยินคำว่าเดี๋ยวถึงคิวแล้วครับนี่แหละเริ่มโมโหแล้วครับ
เวลารอนะคะมันเหมือนชีวิตหยุดเดินแต่โลกยังเดินต่อ งานก็ยังคงค้างมือถือก็ยังเด้งแจ้งเตือนแถมบางคนที่มาที่มาทีหลังก็ยังได้ก่อนอีกค่ะ
ของผมนี้เป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตครับเน็ตช้าไม่เท่าไหร่แต่เน็ตช้าตอนรีบนี่แหละครับ ตัวร้ายเลย
ใช่เลยค่ะตอนว่างๆมันจะใช้ยังไงก็ได้แต่พอรีบโหลดหมุนติ้วติ้วติ้วเหมือนมันกำลังทำให้เราหัวร้อนแล้วเราจะทำเหมือนผู้เชี่ยวชาญไอทีเปิดปิดเครื่องทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามันช่วยได้จริงไหม
สิ่งที่น่ากลัวนะครับคือเราไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังหงุดหงิดครับ
ใช่ค่ะ รู้ตัวอีกทีนะคะ เสียงเราก็เริ่มดังขึ้น คำพูดก็สั้นลง หน้าก็เริ่มไม่เป็นมิตร คนรอบข้างเรานี่แหละซวยที่สุด เขายังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลย แค่ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เราตอบปรับเราตอบกลับไปแบบว่าเปล่า ทั้งๆที่น้ำเสียงมันไม่ใช่เลย
มีอีกเรื่องนะครับรีโมททีวีหายทั้งที่บ้านก็ไม่ได้ใหญ่ แล้วเราจะหงุดหงิดใส่คนในบ้านทันทีทั้งที่รีโมทอาจจะอยู่ใต้ก้นเราเองก็ได้หรือรองเท้าหายข้างเดียวเหมือนมันนัดกันหนีชีวิตจริงไม่มีโจรแต่ของหายเก่งมากครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เลยอยากชวนทุกคนมาลองสังเกตตัวเองดูว่าเรื่องเล็กๆอะไรที่ทำให้เราหัวร้อนบ่อยๆแค่รู้ตัวบางทีมันช่วยได้มากนะคะรู้ว่าตอนนี้เราเริ่มแล้วแล้วเราลองหยุดสักนิดหายใจลึกๆหรือหัวเราะไปกับมันบ้าง
เพราะจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันไม่ได้ใหญ่ แต่เราเอาพลังชีวิตไปไปให้กับมัน ชีวิตประจำวัน มันมีเรื่องให้หงุดหงิดได้ตลอดแต่ถ้าเราใจเย็นลงได้อีกนิดวันนั้นทั้งวันอาจจะเบากว่าเดิมเยอะเลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าเธอเปลี่ยนไปหรือใครเปลี่ยนเธอสำหรับวันนี้คุยเล่นเป็นเรื่องสวัสดีค่ะ
คุยเป็นเรื่องสวัสดีครับ
คุยเล่นเป็นเรื่องฟังรายการสดทาง The RhyThm